สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆที่เอามาฝากกันนะครับ หยิบยกเอาคอลัมน์เสียบซึ่งหน้าคมเฉือนคมของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันเสาร์ที่ 26 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 หยิบยกเอามาบอกกล่าวกันนะครับวันนี้หัวข้อที่ให้ไว้น่าสนใจครับเพราะถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องราวของ การปฏิรูปตำรวจเนี่ยเข้าใจว่าในมุมของใครต่อใครหลายต่อหลายคนเนี่ย มักจะคิดถึงเรื่องของตำรวจโกงกินตำรวจทุจริตคอร์รัปชันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่มันมีอยู่มุมหนึ่งซึ่งคนที่ไม่เคยนั่งรถไฟเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เห็นการทำงานของตำรวจเหล่านี้ ใช่ครับเรากำลังจะพูดถึงตำรวจรถไฟนะครับหัวข้อที่ให้ไว้คือตำรวจรถไฟไม่เดียวดาย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ช่วงแรกๆที่พระราชบัญญัติ ตำรวจแห่งชาติปีพุทธศักราช 2565 มีผลบังคับใช้และก็กฎหมายในกำหนดว่าจะต้องยุบกองบังคับการตำรวจรถไฟหรือบก.รฟ. ยุบภายในเวลาอีก 1 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็ตกแล้วประมาณสักเดือนตุลาคมปีหน้าแหละครับปี 2566 นะครับ พอดีมีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าผบช.ก. กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเป็นต้นสังกัดของบกรฟ.หรือกองบังคับการตำรวจรถไฟนะครับ พอมีโอกาสได้ไปคุยกันเนี่ยก็เลยได้สอบถามว่าเราจะดูแลลูกน้องที่เป็นตำรวจรถไฟยังไงล่ะครับเพราะบางคนนี่เขาไม่ได้อยากจะโอนย้ายไปอยู่ภูธรตามพรบตำรวจฉบับใหม่นะครับที่ให้ตัดโอนไปอยู่สังกัดภูธรซะบางคนไม่อยากไป ผู้บัญชาการก้องเนี่ย หรือว่าจิรภพเนี่ยก็บอกว่า ไม่ทิ้งลูกน้องครับ จะดูแลลูกน้องทุกคนที่ยังต้องการอยู่ในสังกัดของกองบัญชาการสอบสวนกลางต่อไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่เชื่อหรอกครับว่าจะดูแลลูกน้องได้ยังไงหรือว่าจะดูแลยังไงไม่เชื่อนะครับ ในใจเนี่ยคิดว่าสุดท้ายก็คงปล่อยเพราะว่าเจ้าของรหัสที่ลูกน้องเรียกว่า JB เนี่ย ส่วนใหญ่จะเติบโตอยู่แต่กองปราบนะครับจะไปสนใจตำรวจรถไฟแค่ไหนล่ะครับจริงไหมครับ แต่พอ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย ได้ฟังผู้บัญชาการก้องเขาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของตำรวจรถไฟที่หน่วยงานอย่างบก.รถไฟต้องยุบ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ พอฟังแล้วก็อดที่จะชื่นใจแทนลูกน้องแล้วก็ใจชื้นขึ้นมานะครับว่าตำรวจรถไฟเนี่ย ไม่เดียวดายแน่ๆครับ พลตำรวจโทจิรภพบอกว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลประชาชนทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในระหว่างที่ยังไม่มีทางเลือกอื่นเนี่ยกองบัญชาการสอบสวนกลางก็จะส่งตำรวจรถไฟที่เลือก อยู่กับสังกัดของบชก.ต่อไปเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับของเดิมไปก่อน นะครับคล้ายๆนะครับคล้ายๆก่อน นี่แหละครับคุณผู้ฟังที่รักครับสิ่งที่ผู้บัญชาการก้องเขาบอกเนี่ยนะครับมันเชื่อมโยงมาจากการที่กองบัญชาการสอบสวนกลางผมเรียกสั้นๆว่าสอบสวนกลางกันแล้วกันนะครับสอบสวนกลางเนี่ยไปลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมในเขตระบบรถไฟกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ไปลงนามแล้วนะครับเพื่อเป็นการยกระดับความปลอดภัยการป้องกันและก็การปราบปรามปัญหาอาชญากรรมในเขตระบบรถไฟทุกพื้นที่ทั่วประเทศคุณผู้ฟังที่รักครับเฉพาะในเขตนะครับเฉพาะในเขตย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีทั้งการสนับสนุนการแลกเปลี่ยนการวางแผนการป้องกันการปราบปรามหรือการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมในเขตที่เป็นระบบรถไฟขีดเส้นใต้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเขตที่เป็นระบบรถไฟมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลคนร้ายผู้ก่อเหตุหรือว่าผู้ต้องสงสัยอย่างเช่นข้อมูลของระบบกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV เพื่อใช้ประโยชน์ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และก็แก้ไขปัญหาอาชญากรรมในเขตของระบบรถไฟทุกรูปแบบนะครับ เป้าหมายคืออะไรครับ เป้าหมายคือต้องการสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารที่ไปใช้บริการนะครับแล้วก็ปิดช่องปัญหาการเกิดอาชญากรรมปัญหาการโจรกรรมทรัพย์สินของการรถไฟรวมไปถึงปัญหาอาชญากรรมในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่แหละครับถูกต้องแล้วครับ คืออย่างนี้คุณผู้ฟังที่รักครับใครที่ไม่เคยขึ้นรถไฟเนี่ยจะไม่รู้นะครับรถไฟมันไม่ได้มีแค่วิ่งผ่านไปในพื้นดินแค่เขตพื้นที่สน.นี้สน.นี้หรือว่าสพอ.นี้สพอ.นี้เท่านั้นไม่ใช่นะครับกรุงเทพเชียงใหม่ผ่าน ความรับผิดชอบของพื้นที่สถานีตำรวจเนี่ยกี่สถานีแล้วครับ และกรุงเทพสุไหงโกลกล่ะครับพันกว่ากิโลนะครับ นี่แหละครับ อาชญากรรมบนรถไฟเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นได้เสมอ บางทีมันก็เป็นการก่อเหตุที่รุนแรงนะครับบางทีก็มีการลักลอบขนส่ง สิ่งของผิดกฎหมายต่างๆซึ่งถ้าหากว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจอยู่บนรถไฟหรือว่าตรวจบนขบวนรถแล้วเนี่ยนะครับ เอาละลำพังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของรฟท.เนี่ยจะเพียงพอนะครับ และที่สำคัญคือจะทำให้คนร้ายเนี่ยเกรงกลัวได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ไอ้ครั้นจะไปพึ่งพาตำรวจโรงพักต่างๆตำรวจที่ถูกตัดโอนไปในแต่ละภูธรแต่ละภูธรแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่ขบวนรถไฟผ่านเนี่ย คำถามคือว่าแล้วเขาจะขึ้นมาตรวจขบวนได้ยังไงล่ะครับ แค่รถวิ่งไปยังไม่ทันเดินครบทุกโบกี้เลยมันก็เลยขอบเขตอำนาจของตำรวจโรงพักเขาแล้วนะครับมันทำไม่ได้ คำถามคือแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพกันแน่ล่ะครับ คืออย่างนี้ครับ การแก้ปัญหาตำรวจรถไฟที่มันติดล็อกจากพรบตำรวจฉบับใหม่ของพลตำรวจโทจิรภพในครั้งนี้เนี่ยนะครับ เขาทำ MOU กับการรถไฟแห่งประเทศไทยแนวทางแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งที่จะทำให้ตำรวจรถไฟทุกนายเนี่ยยังได้ทำงานในหน้าที่เดิมต่อไปนะครับ เรียกว่า เป็นการแก้ปัญหาแบบที่ไม่อ้างว้างและก็ไม่เดียวดายแน่นอนครับ